หมอหมอผ่าแปลงเพศไปเลยก็แล้วกันนะ <laughs> เอาหมอทุกอย่างหมอจะทำอะไรหมอทำไปนะคือนี่คือวงการแพทย์และเขาบอกว่าต่อไปผมได้ยินมาครับไม่ทราบว่าถูกป่ะหมอเขาบอกว่า คนจะมีอายุยืนยาวขึ้น ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีครับเขาบอกแบบนั้นเลยนะ ผมฟังครั้งแรกผมแทบช็อกนะฮะเพราะผมจะอยู่คนที่บ้านนานขึ้นอีกสี่สิบปี มันช่างไกลอยู่ แต่มันหมายความว่าต่อไปจะเป็นแต่สังคมผู้สูงอายุคำถามครับ ถ้าเป็นแบบนั้นตอนนี้ท่านทานอาหารเนื้อประเภทไหนครับเนื้อแดง เนื้อขาวคือไก่ หรือว่าท่านทานเนื้อขาวยุ่ยคือ ปลาท่านทานอะไรครับ ปลาครับ ทำให้ ซี พี ถึงไปทำเมี่ยงปลา ทับทิม นี่คือเทรนด์ของสังคมผู้สูงอายุจนทำให้ ดี เอส เกม Nintendo ประสบความสำเร็จเพราะทำเกมผู้ใหญ่เกมความจำของผู้ใหญ่และทำให้ยอดขายของ Nintendo กลับขึ้นมาครับ นี่คือสังคมผู้สูงอายุครับ และประเทศไทยก็จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอีกประมาณสิบปีข้างหน้าถึงแน่ครับ คนอายุหกสิบจะเกินประมาณตอนนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะฮะคนอายุหกสิบปีนั้นเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกสิบปีข้างหน้าคนสูงอายุจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายว่าคนไทยจะมีแต่ผู้สูงอายุโครงการ HR ต้อง delay การเกษียณครับ เชื่อเลยนะครับเพราะเงินประกันสังคมจะล่อยหลอลงไปทุกวันนะท่านจะต้อง delay การเกษียณนะ และต้องให้เขาดูแลสุขภาพมันมาตรวจที่นี่แหละ samitivej จะได้ทำงานได้ นะครับและท้ายสุด ท่าน recruit คนต่อไปพอเปิด อี ซี ปั๊บท่านอาจจะต้อง recruit คนต่างชาติมากขึ้นเพราะคนไทยตอนนี้ไม่สามารถหามาทำงานได้ครับ ท่านจะเห็นโครงสร้างของระบบนะครับที่จะผูกกับ HR ในท้ายที่สุดแต่ที่บอกครับต้องเชื่อมโลกและต้องมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ นี่คือระบบที่จะเห็น แต่นี้ผมเปิดต่อ แต่นี้เรามาดูในเรื่องของ consumer choice ผมจงใจพิเศษนะครับเพราะ consumer choice ที่ผมให้เลือกให้เลือกข้างนะครับเหลืองกับแดงเท่านั้นนะ เห็นไหมแต่เป็นไปได้ครับว่า เรื่องของทางด้าน retail sale ของเรานั้น มันทันสมัยที่สุดในโลกครับ ตอนนี้ผมเกือบจะสอบ entrance ในเซเว่นได้แล้วนะ มันทำได้เกือบทุกอย่างอะมันทำได้ทุกอย่างจริงฮะ เกือบสอบ entrance ในนี้เดี๋ยวอีกหน่อยมีการจัดนั่งสอบชัวร์มันเป็นไปได้ยังไงมันทำได้ทุกอย่างฮะตั้งแต่ขายใบสมัครสุโขทัยธรรมาธิราชแบบนี้สุดยอดนะ และยังจบด้วยประโยคสุดท้ายน่ารักมากเอาขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะทุกสาขาได้เลยสุดยอด ท้ายสุดเดี๋ยวนี้ไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อวานเนี่ย เมื่อเช้าผมเพิ่งกลับมาจากหัวหินนะเมื่อวานไปหัวหินเสร็จมันมีไอ้ลักษณะแบบซิตี้มอลล์เนี่ย แบบเบ่งบานตั้งแต่ สมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีไปหมดเลยฮะ และเราเห็นเลยนะครับว่าณวันนี้ผมก็นึกว่าผมจะเติมน้ำมันนะแต่ผมช้อปปิ้งหยุดได้ประมาณครึ่งวันในปั๊มปตท.ทั้งทั้งที่เรามีห้างของเอ็มโพเรียมเรียบร้อยแล้วแต่เราก็มีพระรามเก้ารถติดมาก และตอนนี้มันเป็น one stop service จริงๆ เราว่า Big C Big แล้วนะ มันมี extra big อีก นะโอ้โห แบบเยอะแยะมากมายฮะแบบสุดยอด และท้ายสุดไอเกียก็ต้องมาครับ และมีข่าวว่า อี อู จะมาอีก ถามว่าเขามาทำไม ถ้าไม่บอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่คนชั้นกลางสูงขึ้น และกระจายไปทุกภูมิภาคครับ ยอดขายท่านจะระเนระนาดทะลักเลยนะครับ และถ้าเปิด อี ซี มันจะยิ่งทำให้ยอดขายท่านคึกคักมากขึ้นในภูมิภาคต่างๆ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น จนทำให้ท่านจะต้องรู้สึกว่าท่านต้องประเมินทั้งหมดครับ และท่านต้องเริ่ม kick off ครับ ในการทำในเรื่องต่อไปนี้ Six Sigma การสร้างแบรนด์ การดูแล Research ของท่านนะครับนะฮะแบรนด์ต่างๆ ซี เอส อาร์ ตลอดจนในเรื่องโลจิสติก และในเรื่องการจัดการความเสี่ยง ซึ่งเกี่ยวกับบุคคลทั้งสิ้นครับ ท่านเห็นว่า change ระเนระนาดขนาดนี้ และผมยึดให้ท่านดูเลยนะครับ ผมชอบใช้ประโยคนี้ช่วยทำมาหากินกับผมหน่อยนะครับ ยกมือหน่อย ผมมักมักไม่ค่อยถามเยอะนะฮะ ณ วันนี้ถ้าขอให้ท่านซื้อแอร์หนึ่งยี่ห้อ ท่านจะซื้อแอร์ยี่ห้อไหนครับ ระหว่างมิตซูบิชิกับไซโจเดนกิฮาตาริไม่ต้องนะครับ ไม่เอาฮะ ใบใหญ่ใบแรงไม่ต้องฮะไม่ไม่เกี่ยวฮะขอให้เอาสองยี่ห้อนี้มิตซูกับไซโจ ท่านซื้อมิตซูบิชิขอมือครับ เพื่อประกาศเจตนารมณ์ชัดพวกเราชาวไซโจ มีใครซื้อไซโจครับ มีนะครับ มีนะ ทุกที่มี อ่ะ ตอนนี้มาดูครับ และไม่น่าเชื่อท่านปราดสายตาได้ดูได้เลยนะครับคำถามนี้อย่าคิดมากนะครับ แต่บังคับท่านซื้อราคาใกล้กันมาก บังเอิญมิตซูมีแต่เบอร์สี่ไซโจเป็นเบอร์ห้าสาวกมิตซูครับ ใครซื้อมิตซูเบอร์สี่ครับ มีไม่กี่คนนะครับ ใครซื้อไซโจเบอร์ห้าครับ ขอบคุณนะ ถ้าเป็นในห้องสอนผมจะบอกว่าใครเปลี่ยนยี่ห้อแล้วผมจะให้ยกมือนะ แล้วผมจะบอกนักศึกษาผู้หญิงว่าผู้หญิงดูไว้ผู้ชายที่บอกว่ารักเราตลอดชีวิต และไม่น่าเชื่อคำถามนี้ผมถามนักธุรกิจที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะผมถามว่าท่านเปลี่ยนได้ยังไง ก็ท่านสร้างแบรนด์เองไม่ใช่เหรอ ท่านสร้างยี่ห้อของท่านทำไมอ่ะ แล้วท่านมายกเปลี่ยนยี่ห้อเฉยเลย และท่านก็ทำมานะครับ ท่านสร้างแบรนด์ของท่าน แต่ท่านเปลี่ยนยี่ห้อ เพราะมันไม่ได้มาตรฐานครับ เพราะ standard the must ครับที่ต้องทำท่านจะเห็นความสำคัญที่ตัวท่านเองตอบโจทย์เองนะครับนักธุรกิจหลายคนพอผมพูดแบบนี้ปั๊บเออเฮ้ยแล้วเราทำทำไม แต่ทำไมเราไม่การันตี standard ให้ได้ตามความต้องการของลูกค้า นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ Six Sigma ต้องคุมนะครับ คุณภาพมาตรฐานต้องมา และแบรนด์ต้องสร้าง ท่านจะเริ่มเห็นการที่จะคัด HR ให้ HR HR ต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กร สร้างให้คนตระหนักถึงคำว่ามาตรฐาน หรือหลายสิ่งหลายอย่าง ยิ่งท่านมีมาตรฐานสูง ท่านจะยิ่งเข้าได้ในทุกตลาด และจะป้องกันคู่แข่งได้ทั้งหมดครับ คู่แข่งจะมาจากอาเซียน คู่แข่งจะมาจากโลกใบนี้ ท่านจะป้องกันได้ทั้งหมด เอาล่ะ ผมใช้รูปกราฟไปเยอะ แต่นี้เรามาดูครับว่า มีใครบ้างที่ไม่เปลี่ยนแปลง ประวัติศาสตร์ร้อยปีครับ โลโก้เปลี่ยนเป็นว่าเล่น ปั๊มน้ำมันนี้เคยเติมกันไหมครับ ปั๊มนี้ผมจะเติมช่วงกินเจนะครับกำลังจะเข้าแล้ว เขาก็บอกว่าถ้าเจเนี่ยที่มันไม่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 ชอก็ต้องธงเหลืองเท่านั้น ผมเห็นก็โบกผมเลยเข้านะ เติมน้ำมันนะเพราะฉะนั้นช่วงกินเจเติมได้นะหรือแม้กระทั่งเป๊ปซี่นะฮะ สัญลักษณ์เปลี่ยนหมดครับ และท่านก็จะเห็นครับว่าท่านเคยใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้บ้างหรือไม่ มันเปลี่ยนโอ้โหตั้งแต่รุ่นแบบสร้างกล้ามเนื้อถูกไหมของคุณหมอประชารุ่นสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยพวกข้างบนเนี่ยรุ่นสร้างกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยนะครับนะแต่หลังๆโอ้โหเดี๋ยวนี้นะมัน นี่ผมไม่ได้เอาไอ้ Samsung Galaxy มาให้แต่นี่ก็คือเป็นนาฬิกาที่โทรศัพท์ได้ฮะถ้าเห็นคือการเปลี่ยนแปลงเพื่อเพื่อตอบสนองความต้องการผู้บริโภคครับ และแน่นอนเดี๋ยวนี้มีคนใช้ iPhone ซึ่งผมรู้ว่า iPhone มันสะดวกแต่ iPad ออกมาก็ดีนะ Steve Jobs ถ้าเอา iPad เข้ามาแนบหูเนี่ยผมรู้สึกมันมันมันดูแปลกๆนะดีนะเขาไม่ให้ใส่ซิมที่โทรมากนะนะแต่สักวันหนึ่งไอ iPad คงจะทำนะ แต่ท้ายสุดเราจะเห็นนะครับว่าขนาดเราเห็นแบบนี้ปั๊บอาจารย์นี่มันก็เทคโนโลยีนี่มันต่างชาติแล้วคนไทยทำหรือเปล่าทำไหมครับ ทำครับ เคยใช้รุ่นสังกะสีไหมฮะ และณวันนี้โบตันไม่น่าเชื่อโบตันเปรี้ยวด้วย เปรี้ยวจี๊ดอ่ะเป็นไปได้ครับเปลี่ยนจากขมอือมาเป็นเปรี้ยวจี๊ดอ่ะ ท่านจะเริ่มเห็นคำว่า change นะครับ และการเข้าถึงลูกค้าเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่า HR Beyond เอ อี ซี ครับอาจต้องมีการเปลี่ยนระบบเลยเนาะ ผมไม่แน่ใจนะท่านก็เปลี่ยนอยู่แล้วครับแต่ท่านสังเกตว่า มันเปลี่ยนแทบทุกวินาที นะครับเปลี่ยนแทบทุกวินาทีผมวิเคราะห์เศรษฐกิจวันนี้ วันพรุ่งนี้เปลี่ยนแล้วครับ เพราะผมก็ไม่นึกว่า คิว อี สาม จะออกออกมาไหมก็ไม่รู้ ออกมามันอาจจะทำให้น้ำมันแพงก็ได้นะทำให้หุ้นมีความเสี่ยงก็ได้มันมีอะไรที่ต้องคุยเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกคือว่า HR ท่านต้องฝึกอบรมบ่อยๆครับ เพราะโลกยุคนี้มันเชนบ่อยมากแล้วมันเปลี่ยนเร็วมากครับผู้บริหารต้องมี information ประจำนะและตัดสินเร็วครับ ท่านต้องอบรมความรู้พนักงานให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบ่อยมากถ้าถามผม มันจะเป็นแบบนั้นแต่นี้เราเข้ามาใน เอ ซี แล้วเพื่อให้ตรงโจทย์ผมเหลือเวลาอีกประมาณนะครับสี่สิบห้านาทีสามโมง ยังไงผมต้องเด้งนะครับผมต้อง ออกที่ ยู บี ซี สี่โมงยี่สิบฮะ และผมต้องพัฒนาหน้าตัวเองนานมาก นะครับ ให้เวลาผมเดินนะถ้าฝนตกนี่ผมจะซวยเลยนะครับจะออกไปไม่ได้เพราะให้ให้ให้โอกาสผมเดินนะจากนี้ไป ยู บี ซี เนี่ยหนึ่งชั่วโมงผมจะมีความเสี่ยงนะเพราะนั้นจะได้ประมาณเท่านั้นจริงๆนะเพราะในอาเซียนสิบประเทศเนี่ยเราสังเกตเห็นนะครับว่ามันมีประเทศสิบประเทศที่เป็นสมาชิกดั้งเดิมและสมาชิกสังคมนิยมซึ่งเพิ่งเข้ามาทีหลังซึ่งเราจะเรียกว่า ซี แอล เอ็ม วี C คือกัมพูชา อยู่ไหนเอ่ยกัมพูชานะครับ L คือลาว นะครับ M คือพม่าและ V คือเวียดนาม กลุ่มประเทศเหล่านี้เรียกว่า ซี แอล เอ็ม วี เข้ามาทีหลังจึงได้รับแต้มต่อในการที่จะพัฒนาตามหลังหกประเทศแรกในอาเซียน ถามว่า เอ ซี นั้น ร่วมกันทำอะไร ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อาเซียนจะเข้าไปผนึกอยู่ในคำว่า เอ ซี อาเซียน Community นะครับ เราพูด เอ ซี เนี่ยจริงๆมันเป็นขาเดียวคือเศรษฐกิจ คือการรวมเศรษฐกิจเข้าเป็นฐานเดียวกัน ฐานการผลิตเดียวตลาดเดียว แต่อาเซียนทำมาเสมอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ คือการเมืองหรือความมั่นคง คืออาเซียนนั้นผนึกกำลังกันเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ และใช้ฐานการเมืองเป็นตัวไปปรึกษากับชาวโลก เพราะการเมืองนี่แน่นมานานแล้ว นะครับ และจะเชื่อมเรื่องเศรษฐกิจ เพราะมันเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยถ้าได้ประโยชน์ร่วมกันมันจะดี แต่อาเซียนจะใช้พลังอีกอันหนึ่งเพื่อให้เป็นฐานเดียว เพื่อตอบสนองคำว่าหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์และหนึ่งประชาคม คืออาเซียนต้องคุยกันเหมือนสหภาพยุโรป ในอนาคตถือบัตรประชาชนไทย ไม่ต้องไปยืนร้องเพลงชาติที่ไหน นะครับ ไม่ต้องมีการทดสอบด้วยการร้องเพลงชาติ แต่ร้องเพลงอาเซียนไปเลย นะครับ มันเป็นสัญชาติเดียวฮะ เพราะมันจะต้องทำวัฒนธรรมให้กลมกล่อม จะมีการเรียนรู้วัฒนธรรม มีการท่องเที่ยวกันมากขึ้น เพื่อให้คนนั้นแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม นี่คือขาของอาเซียนนะครับ มีสามขา เศรษฐกิจเป็นขาหนึ่ง เพราะวัฒนธรรมอะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม เช่นศิลปะการแสดง อีกหน่อยอาจจะมีอาเซียนกังนัมสไตล์เป็นของตัวเองไงใช่ไหม มีท่าอะไรของตัวเองนะ มันอาจจะมีแบบนั้นโดยผ่านวัฒนธรรม แต่นี้เรามาดูต่อครับ พอในเรื่องของทางด้านมั่นคง เศรษฐกิจและวัฒนธรรมนั้น อาเซียนบอกเริ่มต้นต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมกันก่อนนะ มันจะได้เดินทางสะดวกค้าขายสะดวก ส่งกำลังบำรุงกันไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นนะ มันต้องมีทั้ง ไอ ซี ที พลังงานและคมนาคม มันจะมีถนนครับ มีเรื่องของ ไอ ที เรื่องของการแลกเปลี่ยนพลังงาน เช่นไฟฟ้าร่วมกัน ลาวเปลี่ยนตัวเองจาก land นะครับ ล็อกมาเป็น land bridge ลาวนี่เปลี่ยนการเชื่อมจากไทยนะครับ ลาวและจีนนะครับ ไทยลาวแล้วก็เวียดนาม เพราะนะฮะลาวจะเป็น land bridge แทนที่เป็น landlock และลาวตอนนี้เขาแปลงตัวเขาเองเป็นแบตเตอรี่เอเชียครับ เขาจะมีเขื่อนแล้วก็จ่ายไฟให้กับประเทศต่างๆ นักธุรกิจของประเทศไทยเคยไปคุยกับลาวบอกว่าไหนๆลาวกับไทยก็เป็นพี่น้องกัน ซึ่งเขาบอกนะครับลาวไม่ชอบเป็นพี่น้องกับไทยนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เขาไม่ชอบเพราะว่าเวลาเป็นพี่น้องกันไทยชอบเป็น พี่ครับ แต่เวลาเราทำธุรกิจเราจะเรียกคนอื่นว่าพี่ ถูกไหมเฮียเฮียนะหยวนหยวนนะเฮียเราจะเรียกคนอื่นพี่เวลาทำธุรกิจแต่เวลาไทยกับลาวปั๊บเรารู้สึกว่าเราเป็นพี่เขาซึ่งคนลาวไม่ชอบจริงนะนะครับทั้งทางการทั้งเอกชนแล้วก็ทั้งรัฐบาลก็บอกนะว่า เป็นเพื่อนกันเป็นเสี่ยวกันเราเรียกลุงลาวก็ได้ไม่เป็นไรนะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะลาวไม่ชอบจริงครับแบบนั้นเวลานักธุรกิจไทยบอกเราเป็นพี่น้องกัน ไทยอยากจะช่วยลาวพัฒนาธุรกิจลาวตอบว่าไงรู้ไหมครับ ลาวตอบว่าตอนนี้ไทยกับลาวเศรษฐกิจพอๆกันแล้ว เรามาพัฒนาร่วมกันยังไงฮะนี่คือประเด็นเลยนะครับ เขามีความรู้สึกว่าเขามีโอกาสพัฒนาขึ้นเยอะครับพอเขารวยขึ้น คนเหล่านี้ซื้อสินค้าไทยหมดนะครับ ผมคุยกับนักธุรกิจที่อยู่ตามแนวชายแดนในหอการค้าไทยเขาบอกอาจารย์ถ้าอาจารย์วางสินค้าจีนไทย ลาวและเวียดนามลงไปในตลาดพวกนี้เขาจะหยิบชิ้นแรกคือหยิบสินค้า ไทยครับ ผมเห็นกับตานะครับ ในการวิจัยของกระทรวงการต่างประเทศไปที่ประเทศเวียดนามในงานแสดงสินค้าไทยคนเวียดนามหยิบสินค้าไทยขึ้นมาส่องกับไฟส่องดูแง่มุมต่างๆเรียบร้อยเขายิ้มด้วยความพึงพอใจและถือกลับบ้านสามชิ้นครับ ทราบไหมครับเขาถืออะไรกลับบ้านครับ กะละมังครับ เห็นกับตาครับเพราะเขาบอกกะละมังไทยพลาสติกไทย the best ครับ by ปตท Chemical ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ เขาบอกมอเตอร์ไซค์คนก็เอาของไทยนั่นแหละคือสินค้าแบรนด์ไทยโอเคมากครับเพราะถ้าสมมติว่า เอ ซี ทำให้เขาร่ำรวยขึ้นตลาดไทยจะมหาศาลครับและตอนนี้ไทยก็เริ่มไปลงทุนกับเขามากขึ้น เพียงแต่ถ้าเราจริงใจกับเขาเขาก็จะจริงใจกับเรานะครับคงเป็นเรื่องที่ต้องบริหารนะฮะบริหารทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งรัฐบาลชุดนี้บริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสุดยอดมาก นายกยิ่งลักษณ์ก่อนบินไปพม่าได้สัมปทานน้ำมันมาแล้วสองสองบ่อโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ นะส่งหัวหน้าทีมไปก่อนแล้วก็นายกตามไปเซ็นนะได้แล้วสองบ่อไปกัมพูชาโอ้โหเตะบอลเป็นว่าเล่น ไม่มีข่าวทหารมาเลยมีแต่ทีมฟุตบอลส่งกันไปส่งกันมา ชื่นมื่นม่วนหลาย นะเพราะฉะนั้นแน่นอนฮะเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ความสัมพันธ์แบบนี้โดดเด่นและเราจะพัฒนาเศรษฐกิจร่วมไปกับเขา ต่อมาครับกฎระเบียบต้องทะลุครับ มีข่าวคราวว่าท้ายสุดแล้วอีกหน่อยการขนสินค้าระหว่างประเทศจะรวดเร็วมากเช่นส่งจากเวียดนามปั๊บไม่ต้องเปิดตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับไปยันที่พม่า หรือว่าไทยสั่งสินค้า samitive จะสั่งสินค้าจากเวียดนามส่งมาเลยฮะไม่ต้องเปิดตู้คอนเทนเนอร์ที่ไหนเปิดครั้งเดียวที่จุดออกจากเวียดนามตมของเราและก็ของไทยและของเวียดนามเปิดเช็คพร้อมกัน one stop service และปล่อยไหล cost จะต่ำลงมากแต่มันติดที่ กฎระเบียบต้องออกครับ มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ ต้องผ่านสสอะไรต่างๆแต่ถ้าทะลุหมดทุกอย่างจะคลี่คลายครับทำได้เร็วมากวีซ่าไม่ต้องขอถ้าในประเทศอาเซียนถือบัตรประชาชนถือบัตรประชาชนอาเซียนปั๊บทะลุได้ทุกประเทศนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะยาว และจุดสุดท้ายนะครับประชาชนก็จะส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกันท่องเที่ยวระหว่างกันมากขึ้นเพราะหล่อหลอมเป็น เอ ซี เรียบร้อยนะครับ เอ ซี ต้องการสร้างเป็นตลาดเดียวฐานการผลิตเดียว เช่นต่อไปผมจะตั้งโรงพยาบาลที่ประเทศพม่า samitive ส่งเงินทุนลงไปเอาหมอฟิลิปปินส์พยาบาลมาเลเซียสมมติจริงๆเอาพยาบาลฟิลิปปินส์นะเอาหมอสิงคโปร์ผู้บริหารไทย นะครับแรงงานพม่า นะครับนักบัญชีมาเลเซียเบ็ดเสร็จครับเนี่ยแหละครับคือฐานการผลิตเดียว ตลาดเดียวเป็น Made in อาเซียนครับ นี่คือสิ่งที่ เอ ซี หรืออาเซียนคาดหวังไว้ ซื้อของร่วมกันพัฒนาร่วมกันรวยพร้อมกัน หลังจากนั้นนะครับเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอาเซียนถนนหนทางเรียบร้อยเร็วสะดวกขนส่งง่ายต้นทุนการผลิตต่ำขายสินค้า Made in อาเซียนขายได้ในตลาดโลกอาเซียนได้เงินตราต่างประเทศจากการขายและมีกำไรคนเอเชียคนอาเซียนรวยขึ้น ต่อมาประเทศที่เคยจนจะต้องรวยมากขึ้น จะต้องมีการสร้างถนนหนทางทำให้คน ซี แอล เอ็ม วี รวยเร็วจะได้เท่ากับอาเซียนนะของประเทศอื่น และก็เชื่อมกับโลกได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือกรอบของ อี ซี ครับ ผลิตโดยที่ต้นทุนต่ำสุดจะได้ได้เงินตราประเทศเข้ามาพัฒนาประเทศทำอะไรบ้างหนึ่งครับลดภาษีการค้ากันระหว่างประเทศเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สอง ธุรกิจสามารถตั้งธุรกิจที่ประเทศนั้นๆได้เลย โดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของพรบคนต่างด้าวถ้าเป็นสัญชาติอาเซียนคุณถือหุ้นได้เสียงข้างมากเป็นสิทธิ์ในการบริหารได้ทันทีครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การลงทุนถ้าประเทศไทยนะครับให้คนไทยทำอะไรคนอาเซียนต้องได้เหมือนกันเปิดเสรีการลงทุน ขณะเดียวกันเขารู้ว่าการเปิดเสรีบริการนั้นเช่น samitivej จะไปเปิดโรงพยาบาลที่กัมพูชาเอาหมอไปได้ครับเอาวิศวกรไปก่อสร้างเอาสถาปนิกไปได้เอาคนไปสำรวจในการก่อสร้างพื้นที่ได้คุณหมอพยาบาลทันตแพทย์และนักบัญชีไปได้หมดครับมีการเคลื่อนย้ายแรงงานที่มีฝีมือเจ็ดประเภทเท่านั้นแรงงานต่างด้าวเคลื่อนไปเคลื่อนมายังไม่ได้แต่ในอนาคตอาจจะได้ และที่เหลือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าพูดเรื่อง เอ ซี จะเจาะลึกรายละเอียดคงคงนานแต่ผมเอาประเด็นย่อยๆเริ่มต้นอย่างนี้กันนะหนึ่ง ภาษีเหลือศูนย์ เช่นไทยนำเข้าข้าวจากเวียดนามภาษีต้องศูนย์ไทยนำเข้ารถยนต์โปรตอนจากมาเลเซียภาษีเหลือศูนย์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกประเทศในอาเซียนซื้อสินค้าระหว่างกันภาษีต้องเหลือศูนย์ แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ประเทศใน ซี แอล เอ็ม วี เช่นเวียดนามนำเข้าคอมพิวเตอร์จากไทยเก็บภาษีไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ครับ เพราะเขายกเว้นให้ ซี แอล เอ็ม วี เท่านั้นในการเก็บภาษีศูนย์ แต่ปี ห้าแปด ทุกประเทศต้องภาษีศูนย์หมด นะครับมีสินค้าบางอย่างที่อาจจะยกเว้นบ้างแต่ก็จะเหลือน้อยชิ้น เพราะประมาณ เจ็ดถึงเก้าพัน รายการในแต่ละประเทศภาษีจะเหลือศูนย์สินค้าจะถูกลงรถยนต์โปรตอนจะถูกลงเยอะกว่านี้ครับ ตอนนี้โปรตอนยังเก็บภาษีบ้างใช้บ้างไหมครับ ไทยต้องผลิตรถหนุมานตีตลาดบ้างนะ นะหวังไว้นะฮะคือนี่คือสิ่งที่จะค้าขายระหว่างกัน ต่อมานะครับ ในเรื่องของภาคบริการอะไรอยู่ในภาคบริการบ้างอยู่ในนี้ครับเกี่ยวกับท่านบ้างหรือเปล่าฮะ และที่เหลือไม่ใช่ภาคบริการก็การลงทุน เพราะฉะนั้นต่อไปการเปิดเสรีจะมากขึ้นภาคบริการทำอะไรสามารถถือหุ้นได้สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปสิงคโปร์ตั้งโรงพยาบาลได้ทันทีเลยไหมได้ครับเอาหมอมาได้ไหมได้ ข้อแม้ของหมอต้องทำอะไรอ่านภาษาไทยออก คือกฎนี้ยังไม่ทลายถูกไหมครับนักบัญชีต้องเป็นสัญชาติไทยหน่อยเห็นการแต่งงานกับนักบัญชีกับคนไทยเป็นว่าเล่นนะคือไอ้กฎระเบียบข้อบังคับยังคงคุมอยู่ในสภาวิชาชีพแต่ท้ายสุดมันต้องทะลุหมดนะ เพราะท่านจะเจอทั้งคู่แข่งและท่านจะเป็นทั้งโอกาสไปตั้งก็ได้เอาเงินไปเอาทีมบริหารไป นะครับมีเสียงข้างมากร่วมทุนกับนักธุรกิจในสัญชาติก็เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านมีทั้งโอกาสและท่านก็มีการแข่งขันมากขึ้น เพราะถ้าเราเป็นนักธุรกิจเราจะเห็นครับว่าโอกาสคงทำให้คนรวยขึ้น ผมคิดอย่างนั้นนะทีนี้เรามาดูนะครับว่าเปิดเสรีไปแล้วเนี่ย ผมอาจจะไม่มีสไลด์เติมมานะฮะแต่เปิดเสรีการค้าไปแล้ว ปรากฏว่าตั้งแต่ปี ห้าสาม ภาษีสินค้าเหลือศูนย์เนี่ย ประเทศไทยเกินดุลการค้ากับทุกประเทศครับ ยกเว้นประเทศเดียวที่เราขาดดุลคือประเทศพม่า เพราะเรานำเข้าก๊าซธรรมชาติครับ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าไทยแข่งใน เอ อี ซี ไม่ได้ เพราะเราชนะในเรื่องการขายสินค้า เต็มที่แล้วพิสูจน์มาแล้วสองปี และปีนี้ปีที่สามเกินดุลกับทุกประเทศครับ ไม่ต้องกลัวสินค้าไทยไม่เจ๋งครับ แต่ถ้าเปิดบริการไม่รู้ตัวใครตัวมันครับ เพราะสิงคโปร์มาเลเซียเขาพร้อมกว่า มีเงินทุนมา ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นแบงก์มาเลเซียมา take แบงก์ไทยเยอะนะครับ มีข่าวล่าสุดแบงก์กรุงศรี จี อี จะขาย และคาดว่าเมย์แบงก์ของมาเลเซียจะมา take ทั้งๆที่เขามี ซี ไอ เอ็ม บี แล้ว เพราะประเด็นตรงนี้ บริการเนี่ยไทยไป take ต่างชาติเนี่ยน้อยครับ ยกเว้นมีห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งใหญ่มาก ไม่ต้องเดาก็คงเดาได้มีกี่รายฮะไป take นะครับที่ อิตาลีเลยนะครับ ห้างใหญ่ของอิตาลีครับตอนนี้ไทยเริ่มไป take บ้าง อย่างเช่นสหวิริยาไป take เหล็กที่อังกฤษนะฮะ ปูนซีเมนต์ไป take หรือว่าน้ำตาลมิตรผลไป take ที่ออสเตรเลียนะครับ ไปนะฮะ แต่ว่า มันไม่ค่อยมากเหมือนกับที่สิงคโปร์กับมาเลเซียเขาเข้ามา เพราะฉะนั้นเปิดบริการเนี่ยเราหวังว่าธุรกิจไทยคงจะป้องกันตัวเองอยู่ครับ เพียงแต่ว่าท่านอาจจะถูกคืบคลานมาจากธุรกิจสัญชาติอาเซียนเข้ามาก็ได้ในบางสาขา แต่ผมเชื่อว่าเราเอาอยู่ เราประกาศพร้อมกัน <laughs> นะท่องอาขยานพร้อมกันเอาอยู่นะฮะเราหวังไว้อย่างนั้นครับ แต่ท่านจะรู้นะคู่แข่งท่านจะมาเริ่มมาเร็วฮะปีห้าแปดมาแล้ว นะครับ แต่เราก็คิดไว้เหมือนกันว่าเราคงจะต้องเปิดตัวเองว่าให้เราไปลงทุนต่างชาติ ตอนที่ผมทำงานวิจัยเนี่ยนะครับ ไปถาม Exim Bank ไปถามทุกที่ก็บอกว่าคนไทยมีนิสัยแปลกอยู่อย่างครับ คือเราไม่ชอบออกนอกประเทศ เพราะเขาบอกว่าปักอะไรลงไปในเมืองไทยมันงามหมดเลยอ่ะ คือเขาบอกทำธุรกิจในเมืองไทยยังมีโอกาสอีกมากมาย เราจึงไม่ค่อยไปไหนครับ Exim Bank พูดเลยนะฮะ พอเวลาเราทำธุรกิจกับจีนเนี่ย จีนเนี่ยส่งคนมาดูงานในเมืองไทยและซื้อของเนี่ย คนไทยสั่งจากแคตตาล็อกฮะ คือนี่คือธรรมชาติของเราอะนะสไตล์กำลังสไตล์ <laughs> ก็ว่าไปเนี่ยนะ ธรรมชาติของเรา แต่ถ้าสุดเราต้องเปลี่ยนบุคลิกหน่อย คือต้องไปลุกบ้างครับ เอาล่ะ พอเราเห็นแบบนี้ปั๊บ เรื่องบริการเป็นเรื่องที่เราหวังว่าเราประคองตัวอยู่ และมีหลายธุรกิจจะไปข้างนอกนะฮะ แต่นี้เพื่อเปิดให้เห็นภาพ หนึ่ง เอ ซี เปิดแล้วเป็นไง คือขนาดตลาดใหญ่ขึ้น ประชากรรวมกันประมาณ หกร้อย ล้านคน เรามานับดูครับ ประเทศในโลกใบนี้ที่มีประชากรเยอะที่สุดคือประเทศ จีน หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน ตัวเลขสถิติโดยประมาณ ประเทศที่สองคือ อินเดีย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคน ประเทศที่สามคือ Facebook เก้าร้อยห้าสิบ ล้านคน ประเทศที่สี่คือ เอ อี ซี ครับ กับสหภาพยุโรป หกร้อย ล้านคน แต่สหภาพยุโรปนั้นมีแต่คนสูงอายุครับ ทานอาหารผ่านจมูก คือดมเอา กับสายตาไม่ทานทานน้อย แต่คนไทยเวลาทานอาหารทานจริงๆ นะครับไม่อั้นบุฟเฟ่เปิดเท่าไหร่คิวยาวหมดนะเพราะนี่คือสิ่งที่เราจะเห็นนะ เอ อี ซี เป็นสังคมเศรษฐกิจที่เศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ ทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะสุดยอดมาก และประชากรอัตราการเกิดของประชากรเยอะมาก นะครับมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียง สองเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นคนไทยที่อัตราการเกิดน้อยนะฮะ เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยลงมาจากสวรรค์มาเกิดในท้องแม่แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่าห่วงนะสังคมไทยอีกหน่อยจะเป็นสัง